ตัวอย่างต่อไป เป็นข้อสอบ เพชร ปี 53 แรงขนาดหนึ่งกระทำต่อวัตถุ ซึ่งมีมวล m1 ทำให้ วัตถุนี้มีความเร่ง 8 เมตร per sec 8 เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง เมื่อแรงขนาดเดียวกันนี้ กระทำต่อมวล m2 ทำให้ m2 เคลื่อนที่จากจุดนิ่ง ได้ 48 เมตร ในเวลา 2 วินาที จงหาอัตราส่วน m2 ต่อ m1 จากตัวอย่างคราวก่อนนั้นนะ ก็จะมี วิธีทำโดยการใช้เทียบอัตราส่วน นั้นโจทย์ ของตัวอย่างนี้ ค่อยหาอัตราส่วน เช่นเดียวกัน นะ ก็เลยจะ ใช้วิธีการเทียบอัตราส่วน แต่วิธีนี้จากโจทย์แบบนี้นะ โจทย์แบบนี้ เราสามารถใช้2สมการก็ได้ แต่ขออนุญาต ใช้เป็น วิธี เทียบอัตราส่วนนะฮะ จากโจทย์ วัตถุนี้มีความเร่ง8 เมตร per 8 เมตร per 8 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง หรือ 8 เมตร per sec square นะ ส่วนอีกช่วงหนึ่งนะครับ เขาบอกแรงขนาดเดียวกันเนี่ย ทำให้เคลื่อนที่จากจุดจุดหนึ่ง จากจุดจุดนิ่ง ได้ 48 เมตร ในเวลา 2 วินาที ดังนั้น เราต้องทำให้ ตรงนี้นะฮะ ให้เป็น อัตราเร่งเหมือนกับตรงนี้นะครับ แล้วเราก็มาหาอัตราเร่ง ของอันนี้ก็คือไปอัตราเร่งของ M2 หาอัตราเร่งของ M2 จากสูตร มันมีโจทย์กำหนดเป็นเมตรกับ วินาทีนะเราก็ใช้สูตร ที่มันมีเมตรกับวินาทีนะ S เท่ากับ V ต้น คูณด้วย T บวกเศษ1ส่วน2 AT ยกกำลังสอง S มีค่าเท่ากับ 48 เมตร VT V ต้น โจทย์ได้กำหนดให้ว่าเคลื่อนที่จากจุดหยุดนิ่งดังนั้น V ต้นเท่ากับ0 V ต้นเท่ากับ0นี่ก็เป็น0ไป งั้นก็จะเหลือ เศษ1ส่วน2คูณ A T ยกกำลังสอง T ก็ให้มา2วินาทีก็จะเป็น2ยกกำลังสองก็จะได้ A เท่ากับ24ต่อมาก็จากสูตรซิกมา F เท่ากับ ma โจทย์กำหนดว่า เมื่อแรงขนาดเดียวกันนี้ ก็แสดงว่า ซิกมา F คงที่นะ ก็ออกไปซิกมา F คงที่ ก็จะเหลือ ma ก็จะ ma ก็เป็นเท่ากับคงที่ เมื่อ ma คงที่ก็จะได้ m2 a2 เท่ากับ m1 a1 โจทย์ให้หาอัตราส่วน m2 ต่อ m1 แล้วก็ย้ายข้าง ให้ m1 มานะเป็น m2 ต่อ m1 นะ a ก็ย้ายจาก a2 มาทางนี้ก็จะเหลือ ก็จะเป็น a2 a1 ส่วน a2 a1 มีค่า เท่ากับ8 a1 มีค่าเท่ากับ8 a2 เท่ากับ24อัตราส่วน m2 ต่อ m1 เท่ากับ1ต่อ3ตัวอย่าง ต่อไป เป็นข้อสอบเอนทรานซ์ปี 46 แรงเคลื่อนที่ผลักวัตถุมวล 80 กิโลกรัม บนพื้นราบไม่มีความฝืด สมการเปลี่ยนความเร็วโทษที สามารถเปลี่ยนความเร็วจาก 3 เมตร per sec เป็น 4 เมตร per sec ในเวลา 1 sec จงหาว่าหากใช้แรงขนาดเดียวกันผลักมวล 50 กิโลกรัม บนพื้นเดียวกัน จะทำให้เกิดความเร็วเพิ่มขึ้นเท่าใดในเวลา 1 sec เท่ากัน โจทย์ข้อนี้ก็จะคล้ายกับโจทย์ข้อนี้นะฮะก็คือ หากใช้แรงขนาดเดียวกันนะหากใช้แรงขนาดเดียวกัน เพียงแต่ว่าไม่มีคำว่าอัตราส่วน อันนี้มันชัดเจนกว่า แต่ถ้าเราดูจากหากใช้แรงขนาดเดียวกันเนี่ย มันก็ใช้ในลักษณะของการเทียบอัตราส่วนได้นะครับ แล้วก็ทำนองเดียวกัน ก็จะสามารถใช้วิธี2สมการได้เช่นกันนะฮะโจทย์ข้อจากโจทย์ตัวอย่างนี้จะทำให้ดูทั้งสองวิธีนะวิธีแรกนะฮะการเทียบอัตราส่วนนะซิกมา F เท่ากับ ma นี่โจทย์เนี่ยเขาบอกว่าจาก 3 เมตร per sec square เนี่ยเป็น 4 เมตรโทษที 3 เมตร per sec เป็น 4 เมตร per sec เนี่ยก็คือ delta v 1นะก็อันแรกก็ไปให้เป็น delta v 1แล้วโจทย์ให้หาว่าจะทำให้ความเร็วเพิ่มขึ้นเป็นเท่าใดในเวลา1 sec เท่ากันนะในเวลา1 sec เท่ากัน ตรงนี้ก็เป็น delta v 2ที่ให้หานั้นจากซิกมา F เท่ากับ ma นะ A เท่ากับ delta v ส่วน t ซิกมา F คงที่นะหากใช้แรงขนาดเดียวกันซิกมา F คงที่ แล้วก็ใช้เวลา1 sec เท่ากัน ก็คือ t คงที่ซิกมา F คงที่ตัดออกไป t คงที่ตัดออกไป ก็จะเหลือ2สมการคือ m delta v m delta v คงที่เท่ากับคงที่ ดังนั้น M1 delta V1 เท่ากับ M2 delta V2 โจทย์ให้หา delta V2 นะแล้วก็ delta V2 มาแล้วก็ย้ายข้างนะย้ายข้างก็จะได้ M1 delta V1 หารด้วย M2 M1 โจทย์กำหนดให้เป็น 80 กิโลกรัม delta V1 นะ delta V1 ก็คือ 4 จาก 3 เมตรเป็น 4 เมตรก็ 4 ลบ 3 นะ 4 ลบ 3 ก็คือ 1 หารด้วย M2 M2 มวล 50 กิโลกรัม ก็จะได้ 1.6 เมตร per sec ทีนี้มาดูวิธีใช้ 2 สมการนะสมการแรกก็เป็น F1 เท่ากับ M1 คูณ A1 นะนี่เมื่อเป็น delta V นะแล้วก็ทำเป็น M1 delta V1 หารด้วย T1 สมการที่ 2 F2 เท่ากับ M2 A2 เท่ากับ M2 delta V2 หารด้วย T2 โจทย์บอกว่าแรงขนาดเดียวกันก็คือ F1 เท่ากับ F2 เมื่อ F1 เท่ากับ F2 ตรงนี้ก็จะได้เท่ากับตรงนี้นะก็คือ M1 delta V1 หารด้วย T1 เท่ากับตัวนี้ก็คือ M2 delta V2 หารด้วย T2 และโจทย์ก็กำหนดให้ในเวลา1 sec เท่ากันนะครับเมื่อเป็นในเวลา1 sec เท่ากันก็ตัดออกเมื่อตัดออกปุ๊บก็จะเหลือสมการนี้ซึ่งก็คือเท่ากับสมการนี้สมการนี้เท่ากันผลลัพธ์ออกมาคือเท่ากันดังนั้นถ้าเราดูจากโจทย์ลักษณะเนี่ยเราสามารถทำได้2วิธีก็คือวิธีเทียบอัตราส่วนก็เป็นในเรื่องของการหาค่า K นะฮะ ถ้ามีการทำ บางคนก็จะใช้ตรงนี้ว่า เท่ากับ K ส่วนในวิธีหนึ่งก็คือใช้วิธีสองสมการ เพราะว่าโจทย์กำหนดให้เป็นแรงขนาดเดียวกันนั้นเมื่อได้สองสมการมาปุ๊บ ก็ ตัด โจทย์ที่กำหนดให้เป็น ขนาดเดียวกันออกไปมันก็จะเหลือ ตัวแปร ตัวอื่นนะ